อีกหนึ่งความลับที่ถูกเปิดเผยเฉลยออกมาในตอนนี้ครับ แล้วก็มีการเปิดตัวขุมกำลังที่พวกกองทัพเรือนั้นครับ เอามาใช้ทดแทนระบบเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วด้วยในตอนนี้ครับ และมีบุคคลคนหนึ่งครับที่แม้แต่ตัวเลลี่เองก็ยอมรับครับว่าแม้แต่ราชานรกอย่างเลลี่เองนั้นครับก็ไม่สามารถเอาชนะเขาคนนี้ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1059 ครับผมเป็นอะไรที่แบบเดือดจัดๆนะเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเราจะเห็นว่ามีเรือนั้นแล่นอยู่ใกล้ๆที่เกาะสฟิงค์ที่เป็นบ้านเกิดของหนวดขาวนั่นเองครับโดยมีมาโก้เนี่ยออกมาจากเรือลำนั้นครับแล้วก็มีการขอบคุณคนที่พาเขามาส่งด้วยนั่นเองครับซึ่งเรือลำนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงครับแชงก็มีการถามมาโก้นะครับว่าจะไม่เข้าร่วมกับทางด้านกลุ่มแชงจริงๆหรอตัวมาโก้ก็บอกแชงครับว่าเอ้ยเลิกพูดเล่นได้แล้วนะตัวฉันเองเนี่ยไม่ได้อยากที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงของเหล่าโจรสลัดที่ใหญ่ขนาดนี้หรอกนะและทุกคนในเรือของกลุ่มผมแดงนะครับก็มีการกล่าวคำอำลาต่อมาโก้ครับและมาโก้เนี่ยก็บินเข้าไปในเกาะสฟิงค์ครับมันจะเป็นเหตุการณ์ย้อนหลังนะครับผมที่จะอยู่ในช่วงคืนงานเทศกาลหลังจากการโจมตีของริคุกิวนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีการย้อนอดีตนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นบทสนทนาระหว่างลูฟี่แล้วก็ยามาโตะด้วยครับลูฟี่เองก็ตกใจนะครับที่ตกลงเนี่ยยามาโตะเนี่ยจะยังไม่ได้มาเป็นโจรสลัดกับลูฟี่นะครับผมซันจินี่ถึงกับงอแงนิดนึงเลยนะครับแหมตอนแรกนึกว่ายามาโตะเนี่ยจะมาเป็นลูกเรือแต่ว่ายามาโตะยังไม่ได้จะมาเป็นลูกเรือกันซะอย่างนั้นนะยามาโตะก็มีการบอกครับว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยเห็นอยู่ใช่ไหมว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไอคนป่าเนี่ยหมายถึงริคุกิวนะครับผม ไอ้มนุษย์คนป่าที่มันบุกรุกขึ้นมาเนี่ยถูกไล่ไปเพราะว่ามีคนที่ใช้ฮาคิอันทรงพลังเนี่ยขับไล่เจ้านั่นไปนะถึงแม้ว่าไคโดเนี่ยจะถูกโค่นล้มไปแล้วนะแต่กลายเป็นว่าในเวลานี้เนี่ยประเทศวาโนะนั้นเนี่ยอาจจะโดนบุกรุกโดยเหล่าผู้คนที่มีความแข็งแกร่งมากๆก็ได้แล้วตัวฉันเองเนี่ยจะไปผจญภัยในขณะที่ประเทศวาโนะคุนิเนี่ยอยู่ท่ามกลางอันตรายหรือว่าอาจจะโดนบุกโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรอลูฟี่เองก็พยายามเข้าใจในเหตุผลของยามาโตะครับและสุดท้ายครับลูฟี่เองก็ต้องยอมตามนั้นนะครับมันก็เป็นการตัดสินใจของยามาโตะนะครับก็เลยกลายว่าลูฟี่เนี่ยก็ฝากฝังให้ยามาโตะนั้นดูแลประเทศวาโนะดูแลโมโนสุเกะไปเลยนั่นเองนะทางด้านตัวโซโลเองเนี่ยก็บอกกับยามาโตะนะครับว่าบอกให้เวลาพูดกับโมโมะเนี่ยระวังดีๆหน่อยนะระวังอย่าไปทำร้ายความรู้สึกของโมโมะนะครับเพราะว่าตัวโมโมะนั้นครับมีความภาคภูมิใจอย่างมากแล้วในเวลานี้ครับตัวยามาโตะเองก็บอกโซโลว่าโอเครู้แล้วเดี๋ยวจัดการให้นะยามาโตะบอกด้วยนะครับว่าตัวยามาโตะเองเนี่ยจะมองหาเป้าหมายส่วนตัวในประเทศวาโนะคุนินี้ครับเพื่อทำการเติมเต็มตัวเองให้มากขึ้นด้วยครับทางด้านซันจิเองก็ยังคงร้องห่มร้องไห้นะที่ยามาโตะเนี่ย ตัดสินใจที่จะยังไม่เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางอะนะตอนนี้ครับมาโก้ก็บินมาหาลูฟี่ครับและมาโก้ก็บอกลูฟี่ครับว่าเฮ้ยลูฟี่ฉันเนี่ยเจอและเจอเรือที่เหมาะสมแล้วที่จะพาฉันออกไปจากเกาะวาโนะคุนินี้ได้ที่ฉันจะโดยสารไปด้วยได้นะเดี๋ยวฉันจะออกจากเกาะไปด้วยเรือลำนั้นเลยก็แล้วกันนะครับผมก็หมายถึงเรือของแชงค์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการย้อนอดีตของสงครามมารินฟอร์ดด้วยครับในตอนนั้นครับมาโก้บอกให้จินเบย์พาน้องชายของเอสไปด้วยครับหลังจากที่เอสเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งตัวลูฟี่เองเนี่ยก็มีการขอบคุณมาโก้ที่ช่วยลูฟี่ในสงครามมารินฟอร์ดครับมันเป็นแบบเหตุการณ์ย้อนอดีตสั้นๆในสงครามมารินฟอร์ดนะครับผมตอนนี้ครับมาโก้บอกกับลูฟี่ครับว่าเอสเนี่ยคงจะต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเลยครับถ้ารู้ว่าลูฟี่เนี่ยมาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะแล้วมาโก้นั้นก็บินออกไปจากประเทศวาโนะคุนิครับแล้วก็พูดทิ้งท้ายกับลูฟี่ไว้ครับว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยุคสมัยของลูฟี่นะให้เดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่นครับซึ่งลูฟี่ก็บอกว่าแน่นอนครับตัวเขาเองเนี่ยก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ครับแล้วเหตุการณ์ครับก็ตัดไปที่เกาะอเมซอนลิลลี่ครับโดยในเหตุการณ์ที่เกาะอเมซอนลิลลี่เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ย้อนอดีตเหมือนกันนะครับเป็นตอนที่เกาะอเมซอนลิลลี่เนี่ยโดนพวกกองทัพเรือเนี่ยบุกมาโจมตีนั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าภูเขาที่อยู่ในเกาะสตรีเนี่ยโอ้โหโดนทำลายนะครับกอริโอซาเองเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผู้ชายเนี่ยสามารถบุกเข้ามาที่เกาะได้ลึกถึงขนาดนี้ครับแล้วก็สร้างความเสียหายถึงภายในได้ขนาดนี้นะตัวแฮนค็อกเองก็บอกครับว่าถ้าตัวเธอเองเนี่ยยังคงอยู่ที่เกาะนี้เนี่ยพวกเหล่าศัตรูนั้นก็จะมีการบุกรุกเข้ามาเรื่อยๆครับแฮนค็อกเองก็อยู่ดีก็ตามภาษานะครับผมอยู่ดีก็พูดขึ้นมานะครับว่าพอถึงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยตัวเธอเองเนี่ยอยากจะแต่งงานกับลูฟี่นะผม <laughs> กอริโอซ่าบอกว่ามันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดนะครับตัวแฮนค็อกเองก็อยากแต่งงานกับลูฟี่มาตลอดอยู่แล้วนะตอนนี้เนี่ยพวกกองทัพเรือสามารถทำลายประตูเมืองได้ครับแต่พวกเผ่าคุจาเองเนี่ยก็พยายามตอบโต้พวกกองทัพเรือครับพวกกองทัพเรือนั้นครับได้เอาแปซิฟิต้ารุ่นใหม่บุกมายังที่เกาะสตรีด้วยครับโดยแปซิฟิต้ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีชื่อว่าเซราฟิมครับผมสามารถเปิดกล้องบันทึกภาพอะไรได้ด้วยนะตอนนี้ครับมีพลเรือโทคนหนึ่งครับผมพูดขึ้นมาครับว่ายังไม่เจอแฮนค็อกครับพลเรือโทคนนั้นเนี่ยก็คือยามาคาจิครับมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆปรากฏตัวขึ้นมาครับแบบมีปีกแล้วก็มีเปลวไฟอยู่ด้านหลังครับผมปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้ามาร์กาเร็ตแล้วก็สวีทพีครับซึ่งมาร์กาเร็ตแล้วก็สวีทพีเนี่ยไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับเด็กนะครับผมแต่ปรากฏว่าเด็กพวกนั้นเนี่ยมันก็ยิงเลเซอร์ออกมาจากมือเหมือนกับแปซิฟิต้านะครับผมก็น่าจะเป็นแปซิฟิต้ารุ่นใหม่ของพวกกองทัพเรือนั่นเองนะเลยระหว่างที่เกาะอเมซอนลิลลี่กำลังโดนบุกอย่างหนักอยู่นะครับทันใดนั่นเองครับเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครับแล้วก็มีแผ่นดินไหวรุนแรงเกิดขึ้นครับทำการแหวกเรือออกจากเส้นทางการเดินเรือของหนวดดำนะครับผมแล้วก็เดินทางมายังที่อเมซอนลิลลี่ครับในการมาครั้งนี้ครับก็จะมีทั้งหนวดดำนะครับผมมีแคทเธอรีนาเดวอนครับแล้วก็มีวาสเกอร์ช็อตครับตัวหนวดดำเนี่ยมาถึงก็ประกาศเจตจำนงเลยครับว่าจักรพรรดินีโจรสลัดเนี่ยฉันเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้พลังของเธอเนี่ยตกไปอยู่ในน้ำมือของพวกกองทัพเรือแน่ แคทเธอรีนาดีวอนเองก็บอกครับว่าแฮนค็อกเนี่ยมีใบหน้าที่สวยมีใบหน้าที่วิเศษมากครับตัวเธอเองเนี่ยอยากจะได้หัวของแฮนค็อกมาเป็นสมบัติของเธอนะครับผม คือเดวอนมันจะโรคจิตนิดนึงครับจะตัดหัวผู้หญิงนะตัวหนวดดำก็บอกกับเดวอนนะครับว่าจะยังไงก็ได้ขอให้ตัวหนวดดำเนี่ยได้รับพลังแฮนค็อกมาก็พอครับส่วนวักเกอร์ช็อตบอกว่าอยากจะจับแฮนค็อกกลับไปแบบเป็นๆนะตอนนี้พวกเหล่าทหารเรือครับก็ขอคำอนุญาตจากพลเรือโทยามาคิจิให้โจมตีหนวดดำครับแต่ว่าเจ้ายามาคิจินี่ก็บอกว่าต้องขอการอนุมัติขอการอนุญาตจากสำนักงานใหญ่ก่อนนะครับผมซึ่งมันจะไปทำได้ไงมันอยู่ระหว่างศึกสงครามนะ ทางด้านตัวหนวดดำเนี่ยก็เลยทำการโจมตีพวกกองทัพเรือด้วยพลังสั่นไหวซะเลยนะครับแล้วก็แบบพยายามเรียกร้องนะครับให้โบอาแฮนค็อกเนี่ยออกมาได้แล้วนะทางด้านโคบี้เองครับก็เรียกว่าพยายามจะพูดดีๆกับแฮนค็อกนะครับบอกว่าแฮนค็อกพวกเราเนี่ยจะไม่ใช้ความรุนแรงนะถ้าเกิดว่าแฮนค็อกมากับเราดีๆนะถ้าเกิดว่าแฮนค็อกยอมมอบตัวเนี่ยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปจากเกาะอเมซอนลิลี่นี้ทันทีครับผม ทางด้านน้องสาวของแฮนค็อกครับมารีนโกแล้วก็ทันเดอร์โซเนียนะครับก็บอกให้แฮนค็อกเนี่ยอยู่ห่างๆไว้นะครับผมเดี๋ยวไอ้เรื่องกองทัพเรือเนี่ยเดี๋ยวน้องสาวจะจัดการเองนะครับแต่ยังไงก็ตามทีครับตัวแฮนค็อกเองก็ไม่สนอยู่แล้วนะครับผมก็มุ่งหน้าเข้าสู่การต่อสู้ครับแฮนค็อกบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระเหลือเกินนะครับตัวเธอเองเนี่ยเป็นที่ต้องการของทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งกองทัพเรือแล้วก็หนวดดำนะครับแต่ตัวเองก็บอกว่าเธอนั้นจะไม่ก้มหัวให้กับใครทั้งนั้นครับนอกจากตัวเธอเองจะไม่ก้มหัวให้กับใครนะครับตัวเธอเองเนี่ยยังจะใส่แว่นอีกด้วยนะเพราะว่าใส่แว่นแล้วมันสวยเซ็กซี่นั่นเองนะออฟตัสเกลตัวใหม่ดีไซน์สวยมากหลังจากที่ใช้มาแล้ว1เดือนจากประสบการณ์จริงมันเป็นอะไรที่ดีงามมากใส่และสบายตาสุดๆเหมาะสำหรับสไตล์เราเลยนะครับที่ดูอนิเมะนานๆอ่านหนังสือนานๆนะครับทั้งเบาและแข็งแรงครับเป็นแว่นที่พรีเมียมสุดๆเลยครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของ OPHTUS และถ้าใช้โค้ดส่วนลด KOMNA ครับจะสามารถลดได้อีก100 บาทครับลดพิเศษในช่วงเปิดตัวเพิ่มไปอีก300 บาทครับแล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ PlayStation 5 อีกด้วยครับโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง30 กันยายนครับแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเซราฟิมนะครับแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นี่เป็นอะไรที่อาละวาดโหดจัดๆมากเลยครับตัวหนวดดำเองก็สังเกตเห็นนะครับว่าเซราฟิมเนี่ยมีผมสีขาวนะครับมีผิวสีน้ำตาลแล้วก็มีปีกสีดำด้วยนะครับผมแล้วเจ้าหุ่นพวกนี้ครับก็มีเปลวไฟอยู่ที่ด้านหลังด้วยครับแล้วก็ถือดาบขนาดใหญ่คล้ายๆกับดาบของมีฮอคครับผมซึ่งไอ้เจ้าแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นะครับก็พยายามโจมตีหนวดดำครับตัวหนวดดำเองนี่ก็ตกใจกันพอสมควรครับแปซิฟิต้าโจมตีหนวดดำด้วยดาบครับแต่ตัวหนวดดำนั้นครับก็สามารถใช้แขนที่เคลือบฮาคีป้องกันตัวเองไว้ได้ครับแล้วตัวหนวดดำนั้นก็ใช้พลังหลุมดำด้วยครับทางด้านแฮนค็อกครับใช้ท่าโจมตีลูกศรธาตุเพื่อทำการเปลี่ยนศัตรูบริเวณใกล้เคียงทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นหินครับรวมถึงเฮลเมมโป ด้วยนะผมที่กลายเป็นหินนะครับตอนนี้ครับยามาคาจิแล้วก็โคบี้เนี่ยสั่งให้แปซิฟิต้าหยุดทำการทันทีครับเพราะไม่อย่างนั้นครับไอ้เจ้าแปซิฟิต้ารุ่นใหม่เนี่ยอาจจะทำลายรูปปั้นหินไปด้วยก็เป็นได้นะตอนนี้มีหน้าคู่สุดเท่ด้วยนะครับเราจะเห็นว่าตัวหนวดดำเนี่ยจับโบอาแฮนค็อกที่คอนะครับแล้วก็ยกโบอาแฮนค็อกขึ้นครับก็เรียกว่าทำเอาทั้งโคบี้แล้วก็กลุ่มโจรสลัดคุจานะครับผมยืนอึ้งกันไปเลยครับคือหนวดดำใช้พลังจากผลปีศาจแห่งความมืดนะครับก็เลยทำให้โบอาแฮนค็อกเนี่ยไม่สามารถใช้พลังของเธอได้นะตัวแฮนค็อกเองก็บอกให้ตัวหนวดดำเนี่ยเอามือสกปรกออกไปจากร่างกายฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ยเราได้ทราบค่าหัวใหม่ของทั้งคู่ดีด้วยครับตัวแฮนค็อกเนี่ยมีค่าหัวสูงถึง 1,659 ล้านเบลีครับส่วนหนวดดำครับค่าหัว 3,996 ล้านเบลีครับตัวหนวดดำเองเนี่ยครับก็บอกครับว่าแฮนค็อกเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นจักรพรรดิดีๆด้วยเหตุผลบางอย่างครับแถมแฮนค็อกเองเนี่ยยังทำให้ลูกเรือของตัวหนวดดำเนี่ยกลายเป็นหินซะแล้วด้วยนะครับผม ก็จะเห็นว่าแคทเธอรีนาเดวอนครับแล้วก็วักเกอร์ช็อตนะครับผมโดนแฮนค็อกเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นหินไปแล้วนะครับซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายและตัวโคบี้เองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงนะตัวหนวดดำเนี่ยบอกกับแฮนค็อกครับว่าตัวเขาเนี่ยอดทนรอวันนี้เพื่อที่จะรับพลังของแฮนค็อกมาครอบครองครับแต่แฮนค็อกบอกครับว่าพลังของเธอเนี่ยสร้างขึ้นมาจากความงดงามของตัวเธอเองนะถ้าเกิดว่าตัวหนวดดำฆ่าตัวแฮนค็อกไปนะครับคนที่กลายเป็นหินเนี่ยก็จะคงสภาพอยู่อย่างนั้นไปตลอดนะครับแม้แต่ผู้ใช้พลังจากผลปีศาจเมโลเมโลคนใหม่นะก็ไม่สามารถแก้ไขหรือว่าย้อนกลับการกลายเป็นหินนี้ได้ครับโคบี้พอรู้ยังไงก็รู้สึกแบบโอ้โห surprise motherfucker ครับผมเพราะว่าพลังแฮนค็อกนี่เป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คาดคิดไว้เยอะเลยนะต้องให้แฮนค็อกคนเดียวเท่านั้นนะผมที่จะแก้การกลายเป็นหินนี้ได้นะตัวหนวดดำเห็นโคบี้ครับก็เลยหันมาคุยกับโคบี้นะครับบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถไปไหนได้นะฉันต้องขอขอบคุณนายเหมือนกันนะที่เหตุการณ์ล็อกกี้พอร์ตเนี่ยที่นายเนี่ยได้ทำให้ฉันสามารถเอาชนะหวังจือแล้วก็ได้กลายเป็นผู้ปกครองเกาะฮาจิโนสึนะตัวหนวดดำก็เหมือนกับพูดคุยกับโคบี้อะไรประมาณนั้นครับบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันปล่อยเจ้าโบอาแฮนค็อกไปเนี่ยเจ้าแฮนค็อกเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเหมือนกับปรึกษาโคบี้อะไรเงี้ย <laughs> น่ารักจังเลยหนวดดำปรึกษาโคบี้นะโคบี้ก็บอกว่าถ้าแฮนค็อกไม่ทำให้ทหารทุกคนกลับมาเป็นปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบปัญหาใหญ่มากเลยนะครับแฮนค็อกก็บอกว่าฉันจะทำให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยออกไปจากเกาะของฉันนะก็เหมือนกับเป็นคำพูดที่ไปกระตุ้นความโกรธหนวดดำเหมือนกันนะครับตัวหนวดดำเองก็บอกว่าเธอโกหกใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าฉันปล่อยเธอไปเนี่ยเธอก็จะทำให้พวกเรากลายเป็นหินและนั่นเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดจบของพวกเราหนวดดำบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยเหล่าผู้ชายนั้นครับก็เรียกว่าไงแทบจะไม่มีทางต่อต้านพลังของแฮนค็อกนะครับผมยังไงก็ คงได้รับผลกระทบจากพลังของแฮนค็อกอยู่แล้วแน่นอนนะมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเสียเหลือเกินนะหนวดดำตัดสินใจครับว่าจะต้องฆ่าแฮนค็อกเท่านั้นครับซึ่งโคบี้ก็พยายามห้ามหนวดดำนะครับว่าพอถ้าเกิดว่าฆ่าแฮนค็อกไปเนี่ยโอ้โหคนที่ตกเป็นเหยื่อดิตอนนี้มันมีเยอะแยะมากมายเสียเหลือเกินครับมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะและทันใดนั้นเองครับก็มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับพลังฮาคิครับผมซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณลุงเลลี่ครับปรากฏตัวขึ้นมาแบบพระเอกขี่ม้าขาวเท่จัดๆนะครับผมเลลี่เองก็อยู่ในท่าทีที่แบบพร้อมบวกเลยครับชักดาบออกมาแล้วครับแล้วก็มีการทักทายหนวดดำเลยครับว่าเฮ้ยไอคนที่เคยเป็นเด็กฝึกหัดบนเรือหนวดขาวเนี่ยเฮ้ยฉันเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดกับแกนะฉันเนี่ยไม่ค่อยชอบแกสักเท่าไหร่นะซึ่งพอเลลี่พูดมานะครับผมทางลูกน้องของโคบี้ตัวหนวดดำเองนะครับผมก็มีท่าทีแบบตกใจเลยนะครับเลลี่บอกกับแฮนค็อกนะครับบอกว่าขอให้ทำให้ทุกคนเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติครับและฉันจะเป็นคนกลางจะเป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับขอให้ทุกคนเนี่ยออกจากเกาะนี้โดยที่ไม่ทำอะไรโง่ๆขึ้นมาครับก็ดูว่าเลลี่นะครับผมอาจจะมาช่วย save ชีวิตของแฮนค็อกไว้ทันนั่นเองครับแล้วก็เหตุการณ์กลับมาที่ปัจจุบันเลยนะครับอเมซอนลิลลี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีเลลี่แล้วก็มีแช็กกี้อยู่ครับและในตอนนี้ครับเราก็ได้รู้ความจริงของแช็กกี้ด้วยนะครับว่าแช็กกี้เนี่ยก็เคยเป็นจักรพรรดิดีๆของอเมซอนลิลลี่เมื่อประมาณ2รุ่นที่แล้วนั่นเองครับแช็กกี้เนี่ยก็มีการบอกครับว่าเรือของกองทัพเรือเนี่ยที่สามารถแล่นผ่านคามเบลมาได้นะครับมันก็ทำให้เกาะอเมซอนลิลลี่นั้นไม่ได้มีความปลอดภัยอีกต่อไปนะครับทางด้านเลลี่เองก็บอกว่าในตอนปัจจุบันนี้เนี่ยเลลี่เองแบบว่าแก่มากแล้วนะครับผมแม้แต่ตัวเลลี่เองก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถเอาชนะหนวดดำในปัจจุบันได้ครับคือก็ไม่แปลกคือหนวดดำมึงโกมึงมีผลปีศาจ2อย่างเลย เลลี่อายุปูนนี้แล้วถ้าสู้ไม่ไหวก็ไม่แปลกนะแต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าเลลี่เองก็ยังเจ๋งพอนะครับที่จะสามารถหยุดสงครามในอเมซอนลิลลี่นี้ได้อยู่นะเลลี่บอกต่อครับว่าดูเหมือนว่าพวกกองทัพเรือเนี่ยจะสามารถหาขุมกำลังมาแทนที่เจ็ดเทพโจรสลัดได้แล้วครับด้วยอาวุธชนิดใหม่ที่พวกกองทัพเรือเนี่ยเอามาด้วยในครั้งนี้ครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับอาวุธชนิดใหม่ด้วยนะครับผมโดย Thunder Sonia ครับ Thunder Sonia บอกว่าไออาวุธชนิดใหม่เนี่ยแบบไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าแปลกอย่างหนึ่งเลยครับใบหน้าของเจ้าเด็กสาวนะครับไออาวุธชนิดใหม่นี่ครับผมมีใบหน้าเหมือนกับเด็กสาวนะครับใบหน้าของเซราฟิมนั้นครับคล้ายๆกับโบอาแฮนค็อกในวัยเด็กนะครับผมถึงแม้ว่าตัวม่านตานะครับจะเป็นรูปดาวก็ตามทีครับเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยจบลงด้วยการที่พวกกองทัพเรือครับมีการรายงานนะครับว่าตัวโคบี้เนี่ยถูกลักพาตัวไปครับผม ในหน้าสุดท้ายของตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมีรูปของโคบี้แบบมีข่าวของโคบี้นะครับแล้วก็มีการบรรยายไว้นะครับว่าโคบี้วีรบุรุษแห่งเหตุการณ์ล็อกกี้พอร์ตถูกลักพาตัวไปโดยหนวดดำจักรพรรดิแล้วก็ลูกเรือของหนวดดำครับสถานการณ์ปัจจุบันของโคบี้นั้นเป็นยังไงยังไม่มีใครทราบครับแล้วก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับคือถ้าเกิดว่ายึดตามข้อมูลที่ปรากฏออกมาครับผมก็เท่ากับว่าไอ้เจ้าเซราฟิมหรือว่าแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นะครับก็น่าจะเป็นอาวุธที่เอามาใช้ทดแทนเจ็ดเทพโจรสลัดนั่นแหละครับผมแล้วก็แบบว่าเก่งจัดๆแข็งแกร่งจัดๆนะ เหมือนกับว่ามันมีส่วนผสมอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบของเจ็ดเทพคนนู้นคนนี้อะไรมาผสมปนเปกันนะครับผมน่ากลัวเหมือนกันนะส่วนทางด้านเลลี่เองครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแก่นะครับผมแต่ก็ยังเจ๋งพอที่จะหยุดสงครามนะครับแล้วก็มีบารมีพอที่จะทำให้จักรพรรดินั้นล่าถอยไปได้ครับผมถึงแม้ว่าตัวเลลี่เองจะยอมรับนะครับว่าตัวโดดำนั้นเก่งเกินกว่าที่เลลี่จะชนะได้ไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกไปครับความลับที่ถูกเปิดเผยมานั่นก็คือความจริงของแช็กกี้นะครับเคยเป็นอดีตจักรพรรดิดีแห่งคูจานะครับผมจริงๆเรื่องนี้ก็เซอร์ไพรส์นะครับแต่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่แฟนพีชเคยคาดเดากันมาแล้วก่อนหน้านี้บ้างเหมือนกันนะแต่ผมก็ยังรู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่ดีครับผมที่มีการเปิดเผยความจริงออกมาแบบนี้นะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ